Took the highs with the lows. I now I'm living my life and I'm doing just fine. Had a moment I didn't know I. Now I'm
การเดินทางไปยังบ้านศิลปินคลองบางหลวงย่านเขตภาษีเจริญ ให้มุ่งหน้าไปยังวัดคูหาสวรรค์วรวิหาร เดินทางด้วยถนนราชพฤกษ์แล้วเข้าซอยราชพฤกษ์หก ต่อไปยังซอยเพชรเกษม ยี่สิบแปด ผ่านแยก ยี่สิบสอง และเข้าไปจอดรถที่วัด จากนั้นเดินเลาะคลองพอเหนื่อยกรุบก็จะถึงบ้านศิลปินคลองบางหลวงแล้วค่ะ
คลองบางหลวงนะคะ หรือคลองบางกอกใหญ่ คือลำคลองสายหนึ่งอันเป็นเส้นทางน้ำสายสำคัญแยกจากแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งขวาของป้อมวิชัยประสิทธิ์และสิ้นสุดที่คลองมอญตรงข้ามปากคลองชักพระ ชุมชนย่านคลองบางหลวงนะคะ ที่นี่คือชุมชนเล็กๆในฝั่งธนบุรีที่ยังเต็มไปด้วยกลิ่นอายของอดีต
Let me alone. I don't wanna play.
ที่แห่งนี้ในอดีตเป็นตลาดเก่ารุ่งเรือง มีเส้นทางคมนาคมที่สำคัญ ทั้งชาวสวนชาวไร่ที่ปลูกสวนพลูสวนหมากในพื้นที่ด้านใน และบรรดาบ้านขุนนางซึ่งอยู่ช่วงต้นสายต่างๆ ก็ใช้เส้นทางนี้ในการสัญจรและหาซื้อข้าวของ พื้นที่นี้จึงเป็นพื้นที่การค้าที่สำคัญแห่งหนึ่งในย่านธนบุรี วัดเก่าแก่ริมคลอง สวนสมุนไพรจากการร่วมมือของคนในชุมชน ประเพณีการละเล่นดั้งเดิมที่ยังคงสืบต่อรุ่นสู่รุ่น ของกินหลากหลายมีรสชาติเฉพาะตัว วิถีชีวิตอันเรียบง่าย สิ่งเหล่านี้สามารถพบได้เมื่อมาเยือนชุมชนย่านคลองบางหลวงแห่งนี้
ตอนนี้อยู่ไหนกันคะพี่ป้าน
ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านศิลปินคลองบางหลวงนะครับ ซึ่งเป็นร้านที่ดังและฮิตมากๆในที่นี่นะครับ
ค่ะ
เราจะมาดูกันนะครับว่าที่นี่มีอะไรบ้าง บ้านศิลปินคลองบางหลวงนะครับ ที่นี่ยังมีกิจกรรมให้ทำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นร้อยลูกปัด วาดภาพ ระบายสี เพ้นสีลงบนวัตถุต่างๆ มีทั้งคาเฟ่ ร้านขนม ร้านอาหารริมน้ำ และยังมีการให้อาหารปลาได้ด้วยครับ
But you keep me so tight. Your love is toxic, toxic, sweetly poison, sweet like toxic, toxic. It's not just a
อันนี้เป็นเอ็นน้ำร้อยนะครับร้อยผ่านเอ็นคู่ลงมานะร้อยแล้วก็วัดกับข้อมือ ถ้าพอดีเรามาให้ตรงนี้มัดให้นะครับลูกปัดที่เหลือจากการร้อยเก็บคืนให้ด้วยนะครับ ไปหาที่นั่งก่อนลูกเอาเส้นเอ็นไปวางไว้แล้วก็เอาแก้วมาเลือกลูกปัดไปร้อย
ราคาร้อยลูกปัดนะครับ ถ้าสร้อยก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ถ้าเป็นกำไลข้อมือก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทครับ
Took the highs with the lows. I now I'm living my life and I'm doing just fine. Had a moment I didn't know I. Now I'm taking my time and I'm doing just fine. Behind these doors.
พี่จองกับคัลแลนนะคะ
ไม่ อันนี้พี่คอง อ่าขอขออนุญาตสอบถามครับ ทำไมคุณเลือกหยิบสีฟ้ามาเยอะมากมากๆเลยนะครับ
ผมชอบสีฟ้า
มีความหมายอะไรไหมครับ
ผมชอบเฉยๆสีฟ้า น่ารักดี
ราคาเท่าไหร่ครับ
ร้อยหนึ่งร้อยบาทครับ ถ้าเป็นกำไลข้อมือ ถ้าเป็นสร้อยคอหนึ่งร้อยแปดสิบบาท
แล้วขอแรงบันดาลใจในการ
Yeah, I can be such a mess now. Ooh, yeah.
ในตอนนี้ชุมชนย่านคลองบางหลวงกลับมาเป็นที่รู้จักอีกครั้ง ในกลุ่มของนักท่องเที่ยวที่โหยหาธรรมชาติและบรรยากาศอันเงียบสงบ โดยที่ไม่ต้องเดินทางออกนอกกรุงเทพมหานคร เพราะนี่คือชุมชนริมคลองเล็ก ๆ ที่แฝงตัวอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายของเมืองหลวง และเต็มเปี่ยมไปด้วยมนต์เสน่ห์อันสะท้อนผ่านวิถีชีวิตริมน้ำอันแสนเรียบง่ายนั่นเอง
นอกจากนี้นะครับ ทั้งสองข้างทางยังมีการนำสินค้าของภูมิปัญญาชาวบ้านนำมาขายให้กับนักท่องเที่ยวในราคาย่อมเยาอีกด้วยครับ และยังมีกิจกรรมให้อาหารน้องปลาอีกด้วยครับ
The highs with the lows. I now I'm living my life and I'm doing just fine. Had a moment I didn't know I. Now I'm taking my time and I'm doing just fine. Behind these doors.
เมื่อเดินเล่นกันเหนื่อยแล้วนะครับ เราก็แวะกินข้าวที่ร้านก๋วยจั๊บนะครับ ซึ่งร้านนี้นะครับเป็นร้านที่ยังคงอนุรักษ์ของเก่า ตกแต่งร้านสไตล์ไทยๆ สวยงามมากๆเลยครับ
Yeah, I know I got my problems, but I don't.